นะครับทีมงานพร้อมแล้วครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวทางด้านนี้ครับท่าน เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวมาเป็นประธาน ในฉากนี้ครับขอเชิญทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ประเดิมให้แล้วเรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ต่อแถวเลยนะครับญาติผู้ใหญ่หมดแล้วก็เป็นเพื่อนๆนะครับ คุณพ่อแม่คุณพ่อแม่เจ้าบ่าวคุณพ่อแม่เจ้าสาว คู่บ่าวสาวอยู่ไหนครับเชิญทางนี้ครับจะได้เริ่มพิธีครับ เอาละครับ นัดคิวเรียบร้อยแล้วณบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับขอเริ่มพิธีอวยพรบ่าวสาวโดยการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรหรือหลั่งน้ำขาวอวยพร ลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาว นั่งที่ต่างครับปรบมือให้บ่าวสาวครับเจ้าบ่าวก็จะจูงน้องไปนั่งที่ต่าง ดูแล take care น้องก่อน คู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวคล้องอะไรเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวครับเรียนเชิญครับคู่กันตลอดไปไม่แยกจากกันเหมือนห่วงสองห่วงที่มีสายใยเชื่อมโยงเอาไว้สวมห่วงมงคลครับคู่บ่าวสาวพนมมือขอบคุณครับ จัดที่สวยงามครับหมุนสายไปข้างหลังจะได้ไม่บังแก้ม อ่า เรียบร้อยแล้วครับต่อด้วยครับเจิมแป้งมงคลเรียนเชิญมาด้านหน้าครับ คุณพ่อเจ้าสาวอาวุโสกว่าท่านครับยืนข้างหน้าเลยครับ นะครับยืนข้างหน้าครับ อ่าคุณแม่จับแขนคุณพ่อให้ส่งพลังจิตคุณพ่อจะเจอครับจุดที่หนึ่งพระพุทธังรักษาเจ้าชัยยะมังคลัง อ่าคุณพ่อจะเจอแป้งมงคลเจอให้จุดที่หนึ่งพระพุทธังรักษาเจ้าชัยยะมังคลังตักแป้งใหม่ตักแป้งใหม่จุดที่สอง พระธรรมังรักษาเจ้าชัยยะมังคลัง จุดที่ จุดที่สาม พระสังฆังรักษาเจ้าชัยยะมังคลังขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า อ่ะให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจิมให้เจ้าสาวครับ จุดที่หนึ่งครับพระพุทธังรักษาชัยยะมังคลัง จุดที่สองพระธรรมังรักษาชัยยะมังคลัง จุดที่สามพระสังฆังรักษาชัยยะมังคลังขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า อ่ะเรียบร้อยครับ ต่อด้วยให้คุณพ่อคุณคุณพ่อเจ้าสาวอาวุโสกว่าประเดิมนะครับคุณพ่อแม่เจ้าบ่าวถอยหลังหน่อยครับอ่ารับสายเลยครับท่าน อ่าคุณแม่รับของพลังครับมาผู้บ่าวสาวยื่นแขนมาให้พอดีกับพานข้างหน้าเงยหน้าครับอย่าหลับตาอย่าหลบอย่าก้มหน้าสบตาคุณพ่อคุณแม่ไว้ อ่าช่างภาพจะรอจังหวะแม่ลูกสบตากันพ่อลูกสบตากัน อ่าครับอวยพรดังๆนะครับ เรียบร้อยครับน้องยื่นมือมาหนูอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง มือซ้ายรับมือขวาส่ง อ่าส่งทางแหลมให้ เฮ้ยไม่ใช่ ครับ ถูกแล้วอ่าส่งทางแหลมอ่าคุณพ่อเจ้าบ่าวครับและคุณแม่เจ้าบ่าวท่านครับเรียบร้อยแล้วครับเชิญพักผ่อนได้เลยครับ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวประเดิมแล้วต่อด้วยคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวประเดิม
ถ่ายให้ป้าแดง
อ่าเลยหน้าครับสบตาคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพรอจังหวะแม่ลูกสบตากันพ่อลูกสบตากัน
ป้าแดงนั่นนี่ ถ่ายอะไร ถ่ายให้ป้าเลยนะ
ยิ้มครับ อ่าเพื่อนเจ้าสาวขอว่างๆขอสักคนฮะตอนนี้คนไม่พอขอมาช่วยส่งสาวให้หน่อย อ่าเสร็จแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ประเดิมแล้วต่อด้วยญาติผู้ใหญ่ต่อแถวเลยครับ